คะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีข่าวสารมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันเหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูกันที่ข่าวแรกค่ะ ทางราชมงคลพระนครของเราค่ะ ได้คว้าอันดับ 1 ร่วมนะคะในกลุ่มราชมงคล และอันดับ 20 ร่วมของประเทศไทย ในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย ประจำปี 2025 ค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะ ได้รับการจัดอันดับที่ 1 ร่วมนะคะของกลุ่มราชมงคล และอันดับที่ 20 ร่วมของประเทศไทยค่ะ อันดับที่ 153 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในกลุ่มอันดับโดยรวมของเอเชียที่ 851 ถึง 900 จากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักจัดอันดับ QS ค่ะ และประกาศผลไปเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีสถาบันเข้าร่วมการจัดอันดับทั้งสิ้นนะคะ 984 สถาบันด้วยกันค่ะ สำหรับสถาบัน QSA นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรชั้นนำที่มีความเชี่ยวชาญ ให้ข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ประเมินคุณภาพของสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ซึ่งก็จะมีพันธกิจนะคะในการที่เขาจะสนับสนุนให้นักศึกษาทั่วโลก สามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเองนะคะผ่านทางด้านของการศึกษา การแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ แล้วก็การพัฒนาทางอาชีพค่ะ ซึ่งจากการประเมินเหล่านี้เองนะคะก็เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการกำหนดมาตรฐานและคุณภาพของสถาบันการศึกษา ที่จะสะท้อนไปถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัย ในการพัฒนา แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ด้วยความทุ่มเทนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของงานวิจัย การเรียนการสอน แล้วก็การพัฒนาทางวิชาการนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะทางราชมงคลพระนครของเราก็ยังได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับ 3 Star นะคะจาก QS Star Ranking ด้วย ซึ่งก็เป็นการประเมินนะคะที่จะครอบคลุมความเป็นเลิศในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการสอน สิ่งอำนวยความสะดวก ความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็การพัฒนาในเชิงนานาชาติ ซึ่งการประเมินนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันนะคะถึงความทุ่มเทแล้วก็ความสำเร็จของมหาวิทยาลัยของเรา ในการมุ่งเน้นในการพัฒนาในหลากหลายมิติของการศึกษาแล้วก็การบริหารจัดการ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำเลยนะคะว่าทางราชมงคลพระนครของเรานั้น ไม่หยุดการพัฒนานะคะก็ยังคงมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าโลกของเรานั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกวันนะคะ เราเองที่เป็นสถาบันการศึกษาก็ต้องก้าวให้ทันต่อสถานการณ์ของโลกด้วยเช่นกันค่ะ ไปดูกันต่อที่การจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนากีฬามวยผลักดันการพัฒนานักกีฬามวยในระดับอุดมศึกษาค่ะ โดยราชมงคลพระนครนะคะโดยกองพัฒนานักศึกษาได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนากีฬามวยราชมงคลพระนครซึ่งได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรค่ะท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกซึ่งท่านก็เป็นประธานที่ประชุมนะคะที่ปรึกษาคณะกรรมการพัฒนากีฬามวยพร้อมด้วยดร.ณัฐวรพล รัศดิวัชรบุญอธิการบดีของราชมงคลพระนครค่ะรวมไปถึงคณะที่ปรึกษากิติมาศักดิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าราชมงคลพระนครนายกสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครนายกสมาคมศิษย์เก่าโชติเวชนายกสมาคมนักเรียนเก่าช่างกลพระนครเหนือเข้าร่วมประชุมกันค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็ได้มีการหารือกันค่ะแล้วก็พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมกีฬามวยซึ่งประกอบไปด้วยด้านของการศึกษาค่ะก็จะเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬามวยนั้นได้สามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะด้านของทุนการศึกษาตามความสามารถของนักกีฬาด้วยรวมทั้งนะคะก็จะเป็นการสนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬามวยในระดับอุดมศึกษาเพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬามวยนะคะในแต่ละมหาวิทยาลัยให้ออกมาในทิศทางเดียวกันค่ะรวมถึงเป็นการผลักดันนะคะให้นักกีฬามวยในสถาบันอุดมศึกษาต่างๆค่ะสามารถที่จะมีเวทีในการเข้าไปแข่งขันนะคะทั้งในระดับนานาชาติแล้วก็ระดับชาติต่อไปด้วยส่วนด้านถัดไปนะคะก็จะเป็นด้านของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมก็จะเป็นการจัดเสวนานะคะทิศทางมุมมองเกี่ยวกับวงการมวยในประเทศไทยการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ยังมีการแสดงมวยไทยประกอบดนตรีหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าคีตะมวยไทยนั่นเองซึ่งก็จะผลิตสื่อออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นสื่อในการเผยแพร่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศรวมไปถึงส่วนงานต่างๆด้วยนะคะ ส่วนด้านที่3ค่ะก็จะเป็นด้านของการส่งเสริมและเผยแพร่ค่ะก็จะเป็นการจัดอบรมในระยะสั้นให้กับนักศึกษาประชาชนทั่วไปแล้วก็ชาวต่างชาติให้ได้เข้าใจถึงทักษะของกีฬามวยเพื่อสามารถใช้ในการป้องกันตนเองได้ซึ่งทางคณะกรรมการพัฒนากีฬามวยราชมงคลพระนครค่ะก็จะร่วมกันผลักดันโครงการนี้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะที่การให้การต้อนรับคณะผู้บริหารอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจวเพื่อที่จะหารือการดำเนินงานภายใต้สถาบันจิงชื่อค่ะ ราชมงคลพระนครค่ะได้ให้การต้อนรับนะคะทางคณะผู้บริหารจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 7 ท่านด้วยกันค่ะ ในโอกาสขอเข้าพบแล้วก็หารือนะคะ โดยมีทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กสิเดช สุทธิวณิช รองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยอาจารย์ธีรเชษฐ์ เพ่งธีรสุขไหมค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการเข้าพบแล้วก็การศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็ได้มีการประชุมหารือกันถึงแนวทางในการดำเนินงาน ก็จะเป็นทางด้านของโครงการการวิเคราะห์ การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วก็การจัดการอุตสาหกรรม พร้อมทั้งยังได้เยี่ยมชมการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัย ก็จะเป็นที่คณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่ห้องปฏิบัติการการเรียนการสอนโครงการจริงชื่อ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ ห้องปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ห้องปฏิบัติการสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบที่แล้วก็รวมไปถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมกุ้ยโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ และราชมงคลพระนครของเราค่ะ ทั้งสองสถาบันนี้นะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเครือข่าย ภายใต้การลงนามความร่วมมือในการดำเนินงานของสถาบันจริงชื่อค่ะ สถาบันสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์นะคะ ที่ดำเนินการจัดบริการวิชาการแก่สังคม ซึ่งก็จะเป็นการช่วยยกระดับมาตรฐานการศึกษา ผลิตกำลังคนที่มีศักยภาพระดับสูง ให้มีความพร้อมทางด้านของวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยี เพื่อที่จะเข้าสู่เส้นทางการทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลย ซึ่งก็มีสถาบันนะคะที่ตั้งอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครศูนย์พระนครเหนือ นั่นก็คือสถาบันจริงชื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งการดำเนินงานนะคะก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ หากว่ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวเราก็จะมีมาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ